ใน Invincible ตอนที่ สี่ ครับ ณ สุสานโบราณในประเทศอียิปต์ ชายคนหนึ่งได้ทำการปลดผนึกสะกดวิญญาณให้กับคาฮอ มัมมี่วิญญาณบาป วายร้ายตัวนี้มันมีจุดประสงค์อะไรกันแน่เพื่อนๆ ส่วนทางด้าน omni man เขาได้มาฝึกฝน Invincible โดยการพาบินไปที่ยอดเขาเอเวอเรสต์ เขาได้พร่ำสอนลูกชายของเขา Invincible ถึงหน้าที่รักษาความสงบสุขและก็หน้าที่ของชาววินดัมที่มาพิทักษ์โลก แต่สายตาของ omni man นั้นมันดูแปลกๆยังไงชอบกลชอบกลครับ หรือว่า omni man เขาอยากจะให้ลูกชายของเขา Invincible มาอยู่ฝ่ายเดียวกับเขาที่ทำตัวแอบชั่วร้ายหรือเปล่า ส่วนทางด้านพี่น้องมาเลอร์ทวิน ตอนนี้เขาเหลืออยู่คนเดียวนะครับ เพราะว่าตายไปแล้วหนึ่งคน เขาได้สร้างเครื่องมือโคลนนิ่งตัวเองขึ้นมา พี่น้องมาเลอร์ทวินนี่เห็นตัวสีฟ้าๆหน้าโง่ๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆ แต่เขานี่เป็นถึงนักวิทยาศาสตร์ระดับ genius เลยทีเดียว ส่วนทางด้านเดบบี้ครับ เธอนี่ก็ระแวง omni man สามีของเธอเป็นอย่างมาก เธอกลัวว่า omni man สามีของเธอนั้นจะเป็นฆาตกรผู้สังหารเหล่าทีมการเดียนจริงๆ omni man นี่ก็แกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องครับ แต่จริงๆแล้วเขารู้นะครับว่าเดบบี้ภรรยาของเขาเนี่ยกำลังสงสัยเขาอยู่ เขาถึงขั้นไปหาเดเมียนดาร์กบัตปีศาจนักสืบจากห้วงอเวจี แล้วก็เตือนว่าอย่ามายุ่งวุ่นวายกับครอบครัวของเขา แต่เหมือนเดเมียนดาร์กบัตนี่ก็จะไม่เชื่อ เขายังออกสืบคดี แล้วก็เข้าไปหาหลักฐานในบ้านพวกเกสัน จนซีซิล หัวหน้าสำนักงานป้องกันโลก ถึงขั้นต้องออกมาบอกเดเมียนดาร์กบัตว่าหยุดสืบคดีฆาตกรรมทีมการเดียนสักที และ omni man นี่แหละก็คือคนที่มาฟ้องว่าเดเมียนดาร์กบัตเข้ามาวุ่นวายกับครอบครัวของเขามากเกินไป ที่ฐานบัญชาการทีมการเดียน เหล่าทีมการเดียนได้มาชมฐานบัญชาการใหม่ของพวกเขา โดยมีเล็กสโพสจอมปากพล่อยคอยพูดจากระแนกกระแหนคนในทีม จนโรบอทต้องออกโรงมาห้ามพฤติกรรมอันไม่สร้างสรรค์ของเล็กสโพสแต่ที่ไหนได้โรบอทก็ใช้ช่วงจังหวะที่เล็กสโพสเผลอใช้เข็มฉีดดูดเลือดเล็กสโพสไป เอาอีกแล้วครับเพื่อนๆ โรบอทเขามีเจตนาเอาเลือดของเล็กสโพสไปทำไมล่ะเนี่ย
Good night, Mark Grayson.
ส่วนทางด้านมาร์คหรือว่า Invincible เขาก็กำลังมีความสุขกับความรักอันหวานเจี๊ยบระหว่างเขากับเอมเบอร์เป็นอย่างมากครับ และเมื่อเขากลับมาที่บ้าน เขาก็ได้พบกับซีซิล ซึ่งซีซิลก็ได้มอบหมายภารกิจให้กับ Invincible เดินทางไปพร้อมกับกระสวยอวกาศ ที่จะเดินทางไปยังดาวอังคารเป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์มนุษยชาติครับ ซึ่งภารกิจในครั้งนี้ซีซิลเขาอยากจะให้ omni man ไปทำนะครับ เพราะว่าซีซิลเนี่ยพยายามวางแผนให้ omni man เนี่ยออกไปจากโลก พวกเขาจะได้สืบหาความจริง คดีฆาตกรรมทีมการเดียน แล้วก็เตรียมการรับมือ omni man ไปด้วยครับ ซึ่งหลังๆเนี่ยซีซิลเขาก็เริ่มหวั่นๆครับกับพฤติกรรมของ omni man แต่ทว่า omni man เนี่ยเขาก็ไม่ยอมไปที่ดาวอังคารครับ โดยเขาอ้างว่าเขาอยากจะฝึกฝนอินวินซิเบิลลูกชายของเขากับหน้าที่หลักๆของเขานี่ก็คือดูแลพิทักษ์โลกเท่านั้นครับ มาร์คหรือว่า Invincible ก็เลยรับอาสาไปดูแลภารกิจในการเดินทางไปยังดาวอังคารเอง
We've been told everything's looking the launch of the Mars Mission Shuttle.
และแล้วครับวันที่มาร์คหรือว่า Invincible จะต้องเดินทางไปที่ดาวอังคารก็มาถึง ขณะในวินาทีสุดท้ายครับที่ยานอวกาศจะถูกปล่อยออกจากฐานไป มาร์คนี่ก็ยังล่ำลากับเอมเบอร์ แฟนสาวสุดที่รักของเขาครับโอ้โห จูบกันแล้วจูบกันอีก หลังจากนั้นครับมาร์คหรือว่า Invincible ก็บินตามไปสมทบกับกระสวยอวกาศได้อย่างเฉียดฉิวพอดี ภารกิจนี้ครับเป็นภารกิจลับ นักบินอวกาศทุกคนจะไม่รู้นะครับว่าจะมีซูเปอร์ฮีโร่ตามมาดูแลความปลอดภัยให้กับพวกเขาด้วย และ Invincible นี่ก็ไม่สามารถหายใจในอวกาศด้วยนะครับ Invincible จะต้องมีหน้ากากออกซิเจนติดตัวไปด้วย เมื่อพวกเขาเดินทางมาถึงดาวอังคารครับ พวกนักบินอวกาศก็เริ่มทำงานสำรวจดาวอังคาร โดยมี Invincible นอนดูภาพเอมเบอร์ด้วยความเบื่อหน่ายแล้วก็เซ็งกับภารกิจครับ คราวนี้พวกนักบินอวกาศก็หายตัวไป Invincible นี่ก็ตกใจมากๆ เขารีบไปตามหาพวกนักบินอวกาศครับ จนเขาเนี่ยได้พบกับเอเลี่ยนตัวจิ๋วที่ชื่อว่าแซคควิดแล้วก็หินสีเขียวที่ติดกับผนังครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันคือชาวดาวอังคาร Invincible ได้เข้ามาที่ด้านใน นักบินอวกาศถูกพาตัวมาอยู่ที่นี่ครับ คราวนี้ครับ Invincible เขาก็ได้เจรจากับจักรพรรดิชาวดาวอังคารว่าเขาอยากจะขอตัวนักบินอวกาศกลับไปที่โลก แต่จักรพรรดิชาวดาวอังคารเขาก็ไม่ยอมครับ เขาได้เล่าถึงมหันตภัยแซคควิด เอเลี่ยนตัวน้อยๆพวกนี้แหละครับว่าเดิมทีพวกแซคควิดนะมันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตบนดาวอังคาร มันตกลงมาพร้อมกับยานอวกาศจากที่ไหนไม่รู้ หลังจากนั้นมันก็เข้าจู่โจมชาวดาวอังคาร ซึ่งพวกแซคควิดมันสามารถรวมร่างแล้วก็สิงสู่สิ่งมีชีวิตได้ทุกประเภท ให้กลายไปเป็นพาหะของพวกมัน จักรพรรดิชาวดาวอังคาร เขาไม่ยอมที่จะให้ทุกคนออกไปจากดาวอังคาร เพราะว่ามันเสี่ยงต่อการนำพวกแซคควิดไปติดที่ดาวดวงอื่น ว่าแล้ว Invincible ก็พานักบินอวกาศหนีโดยมีชาวดาวอังคารตามติดไปอย่างกระชั้นชิดครับ Invincible ก็เลยตัดสินใจครับออกไปสกัดกั้นกองทัพชาวดาวอังคารเอาไว้ก่อนแต่ท่าทางมันจะไม่ทันการครับ Invincible ตัดสินใจแบกยานอวกาศขึ้นไปเพื่อจะหนีชาวดาวอังคารไปให้ได้ภารกิจในครั้งนี้ผ่านไปด้วยความสำเร็จครับแต่ทว่าพวกแซควิดได้ปลอมแปลงร่างของพวกมันกลายมาเป็นนักบินอวกาศด้วยโอ้จะเป็นยังไงล่ะทีนี้เมื่อมาร์คหรือว่า Invincible กลับมาที่โลกเขาก็ได้เอาหินดาวอังคารมาฝากเป็นของที่ระลึกกับเอมเบอร์ครับและเอมเบอร์เนี่ยก็ดีใจมากๆเอมเบอร์เธอยังไม่รู้นะครับว่ามาร์คเนี่ยเป็น Invincible ซูเปอร์ฮีโร่ลูกชายของ omni man และที่สำนักงานป้องกันโลกเดเมียนดาร์กบลัดได้ถูกนำตัวมาที่นี่เขาโดนซีซิลวางแผนส่งตัวกลับไปที่นรกครับเหตุผลไม่ใช่เพราะว่าเดเมียนดาร์กบลัดตามสืบคดีของ omni man แต่เป็นเพราะว่าซีซิลเขาไม่อยากจะมีปัญหากับซุปเปอร์ฮีโร่ที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีอย่าง omni man ถ้า omni man เป็นฆาตกรตัวจริงใครเล่าจะเป็นคนไปจัดการกับ omni man ได้และถ้า omni man โกรธขึ้นมาหายนะก็คงเกิดขึ้นกับโลกอย่างแน่นอนซีซิลต้องการจะให้เหตุการณ์ทั้งหมดมันคาราคาซังแบบนี้โดยที่พวกเขาจะวางแผนรับมือ omni man ไปด้วยส่วนเดเมียนดาร์กบลัดก็ต้องกลับไปเฝ้านรกเสียก่อนแต่ขืนกระชากหน้ากาก omni man ออกมาตอนนี้คนที่ซวยจะกลายมาเป็นมนุษย์นี่แหละ และท้ายที่สุดของเรื่องโรบอทได้นำเลือดของเลสโพสมาให้กับร่างที่แท้จริงของเขาโอ้ยเอาแล้วไงครับเพื่อนๆโรบอทซุปเปอร์ฮีโร่ที่ทุกคนคิดว่าเป็นผู้นำครับเขาขโมยเลือดของเลสโพสมาทำอะไรล่ะทีนี้ซุปเปอร์ฮีโร่ดีๆมันจะมีในเรื่อง Invincible หรือเปล่าจบแล้วครับ Invincible ตอนที่สี่